ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเนี่ยช่วยช่วยไม่ไม่ได้อยู่ผมต้องตัดอย่างนี้ที่เราถามว่าอันนี้
โคตรร้อน
มันเป็นตามหน้าที่
ไอ้รอบสองตรงนี้ก็เกือบพังเหมือนกันตรงนู้นก็เกือบพังเหมือนกัน
ผมว่าถ้าถ้าตรงเนี้ยพังนะหนักเลย
เพราะว่า
ปริมาณน้ำตอนนี้เรามีการกักเก็บกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ย
ขณะนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด ล้านนะฮะลูกบาศก์จากความจุที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์นะครับก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ยังจะมีน้ำที่ไหลเข้ามาสู่อ่างอยู่เรื่อยๆแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มีการระบายนะครับในส่วนของตัวชลประทานก็ระบายออกพร่องไปเรื่อยๆเช่นเดียวกัน นะครับ
ในจุดบริเวณที่น้ำไหลออกมาที่ตามข่าวเนี่ยตอนตอนนี้คือเราปิดสนิทแล้วใช่ไหมครับ
ครับในส่วนตรงนี้ทางชลประทานเองเนี่ยก็ได้ทำการปิด สนิทแล้วนะครับแล้วก็ ก็มีในช่องจุดต่างๆ ไม่ว่าในจุดของสปินเวย์ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็มีการ ยกระดับในเรื่องของพื้นนะครับ ตัวคันอ่างในการที่จะป้องกันไม่ให้น้ำ ชุดใหม่ ถ้าหากมีฝนตกเข้ามาเนี่ยก็จะได้ป้องกันไม่ให้มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ท้ายอ่าง
ครับพี่น้องประชาชนนี่ค่อนข้างอยู่ติดกับอ่างลำเชียงไกรเนี่ยเราจะมีพายุลูกใหม่เข้ามาเนี่ยเรามีการแจ้งเตือนลูกบ้านให้เฝ้าระวังยังไงบ้าง
ครับสำหรับเทศบาลตำบลบัลลังก์เองเนี่ยเราก็แจ้งเตือนนะครับผ่านทางผู้นำหมู่บ้านทุกระดับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทางหอกระจายข่าวเอง หรือ รถประชาสัมพันธ์ของเทศบาล แล้วก็ช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ หรือ Facebook เนี่ยนะครับเราก็มีการแจ้งเตือนกันอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ตัวเทศบาลเองก็มีการเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของประกาศของทางราชการหรือกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะครับ ก็มีการเฝ้าติดตาม นอกจากนั้นเนี่ยเราก็เตรียมแผนต่างๆไว้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเตรียมแนวป้องกันของ Big Bag นะครับ หรือแนวป้องกันที่จะไม่ให้มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชน ตอนนี้เราก็มีการตรวจพื้นที่แล้วก็เตรียมวางแนวป้องกันไว้นะครับ ในทุกๆจุดนะครับ